นักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนวงจรในวิชาของผม คุณจำได้ไหมนี่วงจรอะไร มันคือวงจรไฟหมุน นะครับ ไฟเริ่มเข้าที่ 9 โวลต์ตรงนี้ ส่งต่อมาให้ D2 ไดโอดตัวนี้ เนี่ยครับ เมื่อไฟเข้าที่ R2 นะ มันจะผ่านต่อมาที่ C2 มันทำอะไรก็มันทำการ oscillate กันนะครับ ส่งต่อมาที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ที่ R2 ตัวนี้ คุณดูนะคุณดู นี่ แต่ทรานซิสเตอร์ที่ R2 นี่จะยังไม่ทำงานจนกว่าไฟจะเข้าที่ขา B ซึ่งไฟที่ขา B ของมันมาเนี่ยผ่าน D2 ผ่าน D1 อ้อมกลับมาผ่าน C1 ทีหนึ่ง ลงมาแล้วเข้าขา B นะครับ ดูนะครับ ดูทุกคนดูนะครับเนี่ยเข้าที่ขา B แล้วไฟจากขา B เนี่ยเข้าทรานซิสเตอร์มาทำให้ทรานซิสเตอร์ทำงานทรานซิสเตอร์นี่จะส่งไฟต่อมาที่ขา E เนี่ยลงอักลงกาวนะครับ เนี่ยดูแล้วจับไฟ จากข้างบน9โวลต์ผ่าน D2 ไดโอดตัวนี้ เอามาที่ไดโอดตัวนี้ ขอตัวสักครู่ โหล
เพราะ ว่าวันนี้ อารมณ์ดี กว่าเมื่อวาน ลอง วีคเอนด์นี้ มีเวลา อีกตั้งนาน เหมือนที่ผ่านมา ยุ่งหนักหนาทุ่มเทการงาน เมื่อรู้ตัวอีกที อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ ฉัน ว่าเรื่องนี้ น่าจะดี ชนะคาน หรือ ว่าเรื่องนั้น น่าจะมัน ปราบพวกมาร เจอกันคราวนี้ อยากให้มีสองเรานานๆเมื่อรู้ตัวอีกที เธอคนนี้นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ อยากชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน ไปด้วยกันดีไหม อยากชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน ไปด้วยกันหรือเปล่า อยากชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน ไปด้วยกันดีไหม ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ ดังใจเราต้องการ ให้มันสุขสำราญ ดังใจเราต้องการ
อ๋อโอเคโอเคแค่นี้นะผมไม่สอนต่อ อ่าโทษทีพอดีนานไปนิดนึงผม ติดธุระหมาที่บ้านคลอดลูก เอ่มหมดเวลาพอดีเลยงั้นก็แค่นี้เลยแล้วกันนะ กลับบ้านได้ ขอบคุณค่ะ
ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ